ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ เคสนี้ก็เข้าเฟซไม่ได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่เฟซโดนล่มนะครับนะก็เวลาล็อกอินเข้าไปนะครับ ก็ติด 2 ชั้นนะครับ ไม่สามารถเข้าเฟซได้นะครับ บางคนนะครับก็เคยติดต่อส่งเอกสารไปแล้วนะครับ ถ้าส่งไปแล้วก็ยังส่งไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีเมลตอบกลับมานะครับนะก็สามารถทักมาหาผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับนะอย่าส่งไปบ่อยนะครับ ถ้าส่งไปบ่อยนี้มันจะไม่ได้นะครับ มันจะโดนล็อกถาวรนะครับนะถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้รีบทักมาเลยครับ ยินดีให้บริการนะครับนี่คือ Facebook ของเจ้าตัวนะครับ มีรหัสผ่านนะครับนะแต่ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปปลด2ชั้นได้นะครับนะก็ทักหาผมมานะครับ ถ้าเป็นเคสแบบนี้นะครับ สามารถกู้ได้นะครับ ในการเชื่อมนะครับ ผมจะใช้เมลผมนะครับ ในการเข้าไปกู้ให้นะครับ เพราะว่าผมต้องใช้เมลเข้าไปกู้ให้อีกนะครับ เพราะว่ามันยังเหลืออีกหลายขั้นตอนนะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับ ถ้าเข้าเฟซได้แล้วนะครับ ผมจะเชื่อมอีเมลคืนให้นะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลใจนะครับนะ เคสนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 1 วันนะครับนะ ก็สามารถที่จะเข้า Facebook ได้แล้วนะครับนี่คือ Facebook ของเจ้าตัวนะครับ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับนะติด 2 ชั้นนะครับ หลังจากที่ Facebook ล่มไปนะครับนะ ก็รีบทักมาเลยครับ ยินดีให้บริการครับ